ร้อนหน่อยเหี้ย
คุณร้อนใช่ไหมครับ จ้าเอ๋มาแล้วครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับกระจกไฟฟ้าอัจฉริยะนวัตกรรมใหม่ของโตโยต้าครับผม ปัญหาคือกระจกเปิดไม่ลงบานนู้นใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยแงะ นี่ ไม่ต้องไปถนอมมัน งัดตรงนี้ออกก่อนดึงอันนี้ขึ้นมาแล้วก็อันนี้ขึ้นแล้วก็ไปจุดที่มีปัญหาครับทางนู้นครับ
ไปหายวะเนี่ย
ร้อนใช่ไหมครับ
ร้อนมากเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้คุณโทรไป ที่รายการเราใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
โอเคครับถือให้นะครับ
นี่ใช้เลยเหรอ
นี่นะฮะ ระบบกระจกอัตโนมัติอัจฉริยะคุณโคตรพ่อคุณแม่ครับผมนะฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นสวิตช์เดิมที่มีอยู่แล้ว บวกกับของที่อยู่ในรายการเรา มันอัจฉริยะมาก แค่เสียบไป แล้วกดลง เอาไอ้เชี่ยผมไม่เปิดกุญแจเลยรัด ไปครับผมนะฮะกับสวิตช์เดิมกับของที่ สั่งมาในรายการเรา คุณโชคดีมากเลยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กด เชี่ยเปิดกุญแจดิไอ้เชี่ย เป็นไงครับของรายการเรา
โอ้
กระจกไฟฟ้าอัจฉริยะนาโนเทคโนโลยี จาก โตโยต้าครับผม
ขอบคุณมากครับ
รับผลิตภัณฑ์นี้ไปรับรองว่ารถท่านหายร้อนแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมโอเค ถ้าท่านใดมีปัญหานี้นะครับผมนะโทรมาหาเราได้นะครับผมเราจะไปซ่อมให้ถึงที่ครับ